รู้สึกผิดจังที่มาที่นี่ เพราะทำให้ไม่ได้สนทนากับท่านพ่อมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว สงสัยจะไม่ได้การ ถ้างั้นก็อย่ามาสิ แต่การสนทนาสำคัญขนาดนั้นเชียวหรือ ความรู้สึกมันทำให้เป็นรูปร่างไม่ได้ เพราะงั้นการแสดงออกด้วยคำพูดก็สำคัญนะ ดูนี่ก็แล้วกัน เป็นหินที่แปลกดีนะ ความริษยาและความโอหังอวดดี ความรู้สึกอัปลักษณ์ที่มนุษย์มี เปลี่ยนมาอยู่ในรูปร่างของก้อนผลึก ทำความรู้สึกให้เป็นรูปร่างมันผิดกฎนะ ไม่ได้ผิดกฎ แค่ไม่มีเรื่องที่ข้าทำไม่ได้เท่านั้น ยิ่งอัปลักษณ์ก็ยิ่งมีประกายล้ำลึก เป็นของที่น่าเหยียดหยันนะ น่าสนใจมาก ถึงมีความรู้สึกอัปลักษณ์ แต่พอเหลือเป็นรูปร่างแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการมองย้อนกลับไปเพื่อคิดทบทวนนะ ในทางตรงกันข้ามความรู้สึกรัก ยิ่งบริสุทธิ์เท่าไหร่ก็ยิ่งกระจัดกระจายเป็นแสงสว่างไม่สามารถทำเป็นรูปร่างได้ วิเศษไปเลย ขอบคุณ รู้สึกเหมือนแอบเห็นความลับสุดยอดเข้าให้แล้ว ที่ไม่สามารถเป็นรูปร่างได้ เพราะความรักชำระล้างให้บริสุทธิ์ไง ห่อหุ้มทุกสรรพสิ่งไว้ด้วยความไม่มีที่สิ้นสุด บทที่ 77 อัญมณีสีนิล เล่มที่ 13 เขียนรีวิวการ์ตูนวันนี้มารีวิวเรื่อง เซเว่นโกสต์ ค่ะ เนื้อเรื่องและภาพโดยอาจารย์ Yuki Amemiya และอาจารย์ Yukino Ichihara ลิขสิทธิ์หนังสือการ์ตูนในไทยเป็นของบงกชคอมิคค่ะ เป็นแนว Fantasy การเดินทาง ราคาอยู่ที่ 45-50 บาทค่ะ เรื่องย่อเทโตะไคล เด็กหนุ่มที่ไร้ความทรงจำในวัยเด็ก มีเพียงบางเรื่องที่ประติดประต่อได้ในความฝัน เขาเป็นนักเรียนโรงเรียนนายร้อยแห่งจักรวรรดิบราบู ที่กำลังจะจบการศึกษา บังเอิญได้ยินเรื่องความลับเกี่ยวกับราชอาณาจักรลักซ์ที่ล่มสลาย และดวงเนตรแห่งสวรรค์ดวงเนตรแห่งมิคาเอล ทำให้ระลึกความทรงจำได้ว่าตนคือโอรสของกษัตริย์แห่งลักซ์ที่ล่มสลาย และผู้ที่สังหารบิดา คือเสนาธิการทหารอายานามิ เขาจึงกระโจนเข้าหาอายานามิหมายปลิดชีพ แต่ถูกลูกน้องของอายานามิเข้าจัดการ และถูกจับกุมข้อหาพยายามฆ่านายทหารระดับสูง แต่ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทนามว่ามิคาเงะ และหลบหนีจากเขตที่ 1ของจักรวรรดิจนหนีรอดไปจนถึงเขตที่ 7 อันเป็นอาณาเขตของพระเจ้า และได้รับความช่วยเหลือจากบาทหลวงทั้งสามนามว่าฟราว คัสเตอร์ ลาบราดอร์ เรื่องราวการตามหาตัวตนที่แท้จริงของเตโตะไคลและประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเมื่อ10 ปีก่อน วงล้อแห่งโชคชะตาจึงเริ่มเดินอีกครั้ง 1,000 ปีก่อน ได้มีเทพแห่งความตายนามว่าฟาโรเรนได้กระทำความผิดด้วยการสังหารบุตรสาวเจ้าแห่งสวงสวรรค์ และหลบหนีมายังแดนมนุษย์ ฟาโรเรนได้ช่วงชิงวิญญาณของมนุษย์จำนวนมากมาเป็นของตน เจ้าแห่งสวงสวรรค์จึงได้สร้างเทพแห่งความตายทั้งเจ็ดจากเศษเสี้ยวของฟาโรเรน นามว่าเซเว่นโกสต์ เพื่อที่จะตักเตือนไวโรเรน แต่ในท้ายที่สุดเซเว่นโกสต์ได้ใช้ดวงเนตรแห่งมิคาเอลผนึกร่างของฟาโรเรนไว้ในกล่องแพนโดรา และดวงเนตรแห่งราฟาเอลผนึกพลังของฟาโรเรน ทำให้ดวงวิญญาณของฟาโรเรนต้องวนเวียนว่ายตายเกิดในแดนมนุษย์ เซเว่นโกสต์ไม่อาจกลับสู่สวรรค์ได้จึงทำได้เพียงอยู่ที่แดนมนุษย์ เพื่อหยุดยั้งการคืนชีพของฟาโรเรน เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องนึงที่ตอนเราอ่านมันจะเล่นประเด็นเกี่ยวกับแบบอะไรที่มันตรงกันข้ามกันนะแบบ ความมืดกับแสงสว่างชีวิตกับความตายแล้วก็ความรักความเกลียดชังเนี่ยคือมันจะเล่นอะไรที่ตรงข้ามกันแล้วก็ จะมีประเด็นพูดถึงแบบประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกโดยแบบผู้ชนะสงครามอ่ะ คนชนะเขาก็ต้องเขียนให้ตัวเองดูดีใช่ไหมส่วนคนแพ้ก็จะแบบ ดูเป็นตัวร้าย แล้วก็ความเหลื่อมล้ำทางสังคม แล้วก็เรื่องนี้จะพูดถึง ความรัก ความรักในเรื่องนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้พูดว่าแบบ ฉันรักคนนี้ในแบบ คนรักนะ รักในแบบเพื่อน รักในแบบครอบครัว เขาจะไม่ได้พูดลงรายละเอียด แต่เขาจะมองว่าความรักคือความรัก ความรักไม่จำเป็นต้องเป็น ชายชายหญิงหญิง หญิงหญิงชายชาย คือมันไม่มีรูปแบบ มันไม่มีตายตัว ความรักเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ตัวละครที่เราชอบเนี่ยจะมีอยู่2ตัวก็คือฟราวกับอายานามิ เป็นตัวละครที่เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน คือเหมือนเป็นฝาแฝดกัน แต่ก็ไม่ใช่ คือเขาไม่ใช่ฝาแฝดกันทุกคน แต่ว่าเขาเหมือนกันมากๆใน เรื่องนิสัยบางอย่างอะ ยกตัวอย่างแบบความรักของสองตัวละครเนี่ย คือมุมมองความรักที่เขามีต่อคนรักหรือว่าเพื่อนคนสำคัญเนี่ย ฟราวอะ เขาเลือกที่จะมอบอิสระให้กับคนที่ตัวเองรัก เลือกที่จะเฝ้ามอง แล้วก็คอยปกป้องอยู่ห่างๆ ในขณะที่อายานามิอ่ะ เขาเลือกที่จะแบบให้คนที่รักอ่ะมาอยู่ข้างๆ ไม่ให้ไปไหนเลยนะ คือจะต้องอยู่ในกรงทองของฉันเท่านั้น เพื่อที่จะได้เฝ้ามองให้อยู่ในสายตาตลอดเวลา แล้วก็จะได้ปกป้อง ไม่ให้เธอจากฉันไปไกลเงี้ยแบบ คือมัน จุดประสงค์อะเหมือนกัน ก็คือแบบขอให้ได้มอง แล้วก็ขอให้ได้แบบ ได้ปกป้อง แต่ว่าวิธีการปฏิบัติกับความรักกับสิ่งสำคัญนั้นของสองตัวละครอะมันต่างกัน เราก็เลยรู้สึกชอบในการเขียนที่ ให้เขา มีอะไรที่เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน มันมีหลายเรื่องมากสำหรับตัวละครสองตัวนี้ ในส่วนของตัวละครที่เรารู้สึกว่าเราเห็นอกเห็นใจ จะเรียกว่าสงสารหรือเห็นอกเห็นใจดีก็คือ องค์หญิง ของจักรวรรดิบาบู คือแม่ขององค์หญิงอ่ะองค์จักรพรรดินีอ่ะแต่งงานกับ พ่อก็คือจักรพรรดิอ่ะ ด้วย เรื่องทางการเมือง แต่งงานกันทางการเมืองแต่ว่าจักรพรรดิอ่ะตัวผู้ชายอ่ะเขาก็มีผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าเขาชอบเป็นผู้หญิงที่เขารักเนี่ย หลังจากที่แบบแต่งงานมีองค์หญิงเกิดขึ้นมาไม่นานจักรพรรดินีก็ตาย ทิ้งลูกสาวเอาไว้ในขณะที่คนเป็นพ่อจักรพรรดิไม่เคยแม้แต่จะแบบพูดคุยกับลูก ไม่เคยกอดไม่เคยมอบความรักให้ลูกเลยด้วยซ้ำ คือองค์หญิงอะเติบโตมาท่ามกลางความโดดเดี่ยวท่ามกลางการแย่งชิงบัลลังก์จากญาติ คือญาติอะก็ไม่ได้แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งนะว่าอยากได้บัลลังก์แต่ก็แบบแสดงออกประมาณว่า ทำให้ องค์หญิงอะ ดูไม่เหมาะสมที่จะเป็นรัชทายาทไม่เหมาะสมที่จะเป็นจักรพรรดินีในอนาคต แล้วก็ตัวพ่อ คือแบบ คือเขาไม่เคยแสดงความรักกับลูกตัวเองเลยไม่เคยเห็นคุณค่าว่านี่คือความรักที่เกิดขึ้นมาจากการกระทำของตัวเอง เขาคิดแม้กระทั่งจะฆ่าลูกสาวตัวเองเพื่อที่จะมีอำนาจ เพื่อที่จะได้เป็นจักรพรรดิต่อไป สำหรับในส่วนของรูปเล่มการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็ ค่อนข้างเก่าเพราะว่าตอนเราซื้อมัน ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีอีบุ๊กนะคะทุกคน เราซื้อหนังสือการ์ตูนผ่านเว็บของสำนักพิมพ์ตอนที่เราแกะออกจากซองอ่ะ คือกลิ่นกับสีเขาอ่ะ สีเนื้อกระดาษอ่ะแบบโอ้โหแบบ สุดยอดมากแบบ มันไปสุดมากสีกับกลิ่นเขาก็คือแบบสุดๆแต่ว่า เล่มที่เราได้มันไม่มีน้ำมันไม่มีฝุ่นอะไรก็โอเคค่ะตอน ได้มาปุ๊บก็ต้องหาซองให้เขาอยู่ หาซองกันชื้นให้ใส่อีกเพื่อที่จะแบบ ไม่ให้เขาอยู่กับเราไปได้นานๆขึ้นอะ เรื่องนี้ก็ จาก ดูจากหลังปกอะ ก็เกือบ10ปีแล้วฮะคือถ้าเป็นเด็กคนหนึ่งอะตอนนี้คือแบบอยู่ป.3 จะขึ้นป.4 อะ คือแบบจะ10ปีแล้วถ้ารู้จักเรื่องนี้มาก่อน จะมีอนิเมะก็คือแบบเธอไม่เด็กแล้วนะเธอแบบเธออายุเยอะแล้วนะทุกคน ค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ